สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาพบกับเบียร์จ๋าพบประกันอีก EP หนึ่งแล้วนะคะ
ใช่แล้ว
ห่างหายกันไปช่วงระยะเวลาหนึ่ง เพราะเรามัวแต่หาเงินซื้อกล้องใหม่ <laughs> มาทำคอนเทนต์ดีๆ ภาพชัดๆให้กับทุกคนนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราเริ่มคอนเทนต์วันนี้กันเลยดีกว่านะคะ
ค่ะ
EP นี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของประกันเกี่ยวข้องกับเจ้าของธุรกิจอย่างไร
อันนี้น่าสนใจมาก เพราะแต่ละคอนเทนต์ที่ผ่านมา เราจะพูดเกี่ยวกับประกัน แล้วก็บุคคลในครอบครัวนะคะ ความรักเป็นห่วงคนข้างหลัง แต่ว่าวันนี้เราจะเอามุมมองของการทำธุรกิจมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังกัน
ค่ะ
ค่ะ
การทำธุรกิจก็เกี่ยวข้องกับเงินมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นแน่นอนเลยมันก็หนีไม่พ้นในเรื่องของการทำประกันเพื่อคุ้มครองวงเงินกู้ ใช่ไหมคะน้องเบียร์
ใช่ อย่างแรกเลยที่เราจะได้ยินกันบ่อยๆ นั่นก็คือนักธุรกิจส่วนใหญ่เนี่ยก็จะต้องการเงินทุนเพื่อหมุนเวียนกิจการ หรือไม่ก็ขยายสาขาอะไรก็ตามแต่นะคะ เราก็จะได้ยินคำว่าเปิด OD กับธนาคารนะคะ หรือว่าการกู้ยืมต่างๆ ซึ่งการทำตรงนี้เนี่ยเมื่อเรากู้มาแล้วนะคะ มันก็คือหนี้สิน วันหนึ่งถ้าสมมติว่าตัวของเจ้าของกิจการจากไปนะคะ ภาระเหล่านี้เนี่ยก็จะตกไปที่ทายาทหรือคนข้างหลังนั่นเอง เพราะฉะนั้นแบงก์เองเนี่ยเขาก็มักจะแนะนำให้ทำประกันคุ้มครองหนี้สินอยู่ก่อนแล้วตั้งแต่ตอนที่เราเริ่มเปิด OD นะคะ หรือว่าเงินกู้กิจการ
ค่ะ
แต่ถ้าสมมติว่าแบงก์ไม่ได้แนะนำหรืออะไรอย่างนี้นะคะ ตัวเจ้าของกิจการหลายๆคนเองเนี่ยเขาก็จะมีความตระหนักถึงปัญหาตรงนี้ถ้าสมมติว่าเขาไม่อยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะมีการทำประกันที่วงเงินสูงๆไว้คุ้มครองหนี้สินกิจการในมุมนี้ก็น่าสนใจ
ใช่ น่าสนใจแล้วก็สำคัญมากด้วยเพราะว่าถือว่าเป็นการทำประกันเพื่อคุ้มครองความเสี่ยงธนาคารก็เสี่ยงเนาะตัวลูกค้าเองก็เสี่ยงก็ทำประกันไว้เป็นสัญญาร่วมกันคุ้มครองเงินนิดนึงนะคะ
ค่ะ ใช่ ใช่ใช่ค่ะแต่อีกในมุมนึง อันนี้น่าสนใจมาก อยากให้พี่จ๋าแชร์ การทำประกันเนี่ย นอกจากคุ้มครอง OD แล้วมันจะมีอีกคำหนึ่งที่เราจะได้ยินกันบ่อยๆ นั่นก็คือในมุมของอะไรคะ
ค่ะ ค่ะ Keyman น้องเบียร์เคยได้ยินคำว่า
คีแมน
Keyman ไหม
เคยค่ะ เคยได้ยิน
เจ้าของกิจการเป็นบุคคลสำคัญนะคะ ก็จะเป็นกรรมการในบริษัท เพราะฉะนั้นประกัน Keyman ในช่วงหลังๆเราจะได้ยินบ่อย
ค่ะ
ซึ่งประโยชน์ของการทำประกัน Keyman เนี่ย มันจะให้ประโยชน์ของในเรื่องของการเอาเบี้ยประกันเนี่ยไปเป็นค่าใช้จ่ายของบริษัทได้ด้วยนะคะ
ค่ะ
ช่วยในการบริหารในเรื่องของการเงินการวางแผนทางด้านการเงินของบริษัทได้ดีนะคะ เรียกว่า Keyman และยังบริหารความเสี่ยงให้กับตัวกรรมการด้วย เพราะแน่นอนกรรมการเป็นบุคคลสำคัญนะคะ เพราะฉะนั้นจำเป็นต้องมีทุนชีวิตสูงๆไว้เพื่อคุ้มครองกิจการ
ใช่ใช่ ใช่ ถ้าวันหนึ่งจากไปไม่อยู่อย่างเงี้ย กว่าจะหาทายาทมาสืบทอด
ค่ะ
กว่าจะเปลี่ยนถ่ายโอนกิจการมันใช้เงินเยอะในช่วงนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะอ่าฮะ
แล้วก็จำนวนที่สามารถที่จะนำมาใช้เป็นค่าใช้จ่ายได้เหมือนที่พี่จ๋าบอกเนี่ย ก็คือปกติเขาก็จะคิดกันที่
ค่ะ
20% ของกำไรหรือ 5% ของยอดขายต่อปี ดูว่าจำนวนไหนน้อยกว่านะคะ
ค่ะ
เราสามารถทำประกันเนี่ยเท่ากับจำนวนนั้น แล้วก็ใช้เป็นค่าใช้จ่ายในการลดหย่อนภาษีได้
ค่ะจริงๆทำแบบไหนก็ได้ใช่ไหมประกันสำหรับ Keyman เหมือนบุคคลเลย
ค่ะ ประกันสุขภาพก็ทำได้นะคะ ใช่
โอ เค
ค่ะ
ค่ะ ตรงนี้มีประโยชน์มากเหมือนกันค่ะ และในข้อสุดท้ายประกันที่เกี่ยวข้องกับเจ้าของธุรกิจข้อสุดท้ายคืออะไรคะน้องเบียร์
เราจะได้ยินคำหนึ่งที่เขาอาจจะเรียกว่า buy and sell agreement
อืม
นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเหมือนกับการใช้ทุนประกันชีวิตซื้อหุ้นกันนะคะ ในระหว่างที่หุ้นส่วนคนใดคนหนึ่งจากไปนะคะ แล้วก็ลูกหลานเขาเนี่ยไม่ปรารถนาที่จะมาดูแลกิจการต่อ เขาก็จะเอาทุนชีวิตของกรรมการที่จากไปเนี่ยมาซื้อหุ้นนะคะให้กับลูกหลานเพื่อที่จะไม่ต้องมาดึงเงินสดของกิจการออกไป
อืม ค่ะ
มันก็จะทำให้กิจการแบบดำเนินธุรกิจไปได้อย่างสะดวกนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวนี้เนาะเด็กรุ่นใหม่ก็อาจจะมีความคิดของตัวเองอยากทำงานของตัวเองเปิดกิจการของตัวเอง
อืม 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 ใช่
ก็ตัวนี้ก็
ใช่ค่ะก็มีหลายๆกิจการที่เขาใช้เครื่องมือนี้ในการซื้อหุ้นนะคะ
ใช้ได้ในอีกแง่มุม
ระหว่างลูกหลานของหุ้นส่วนเหมือนกัน
อืม
ใช่ค่ะ
ถือเป็นการ protect เรื่องของความเสี่ยงกับลูกหลานไปนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะเรามากันแบบกระชับกระชับสั้นๆนะคะไว้รอติดตาม EP ถัดไปนะคะว่าเราจะมีคอนเทนต์อะไรดีๆมานำเสนอทุกท่านอีกนะคะมีคำถามเพิ่มเติมสอบถามเรามาได้เลยนะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีคะ
ค่ะสวัส่ดีค่ะ
ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์นะคะ อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งติดตามพวกเราสองคนด้วยนะคะ